อันนี้ไฟยังนี่ไฟพากันเฮ็ดยังเขาปลูกข้าวโพดกันนี่ พอขั้วบ่
ไปอันนินท่าเจ้าของร้านนี่แหล้ว
อ้าว ชีพหาย
ของมาเมียน
ไฟอันอาหารบอกไฟประกอบอาหาร เอาแคร่ เฮ็ดให้แซ่บๆเด้อ
เอ๊ะ
มาแซ่บให้เด้อ
บ่แสบไปหาหมอ บ่แสบไปหาหมอ
วันนี้เราจะปลูกข้าวโพดกันนะครับ ตาสอนแดง ข้าวโพดข้าวเหนียว หวานลูกผสมสวีทไวโอเลต F1 นะครับ เราปลูกที่ สวน ทานตะวันเก่าแล้วนะครับ วันนี้มี ปลูกระยะห่างแถวก็70 เซนนะครับ ระหว่างต้นก็ประมาณ30 เซน มี ผู้ ขุด และผู้หยอด เอาผู้ขุดไว้ยังไงครับ
ผู้ขุด เป็นคุณนายค่ะ แต่ลำบากเหลือเกิน
เป็นคุณนายเหรอ คุณนายอยากแสดงอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อยากแสดงการขุด
ค่ะ เป็นคุณนายแต่ลำบากเหลือเกินค่ะ
อันเสือชมพู่คุณยังนั่น
คุณหญิงค่ะ
คุณหญิง
ค่ะ
โอ้ คุณหญิงเอาให้อย่ายิ้มหลายมาบันเขาว่าหยอดมันสิบ่
คุณหญิงกับคุณนายมาด้วยกันค่ะ
เขาบอกว่าให้เว้าแหมก็บ่เว้าเด้อก็ยิ้ม
<laughs>
ยิ้มอย่างเดียว้
อันนี ผู้กองเป็นผู้เหยียบ <laughs> ผู้กองหรือผู้เหยียบนี่
ไม่ใช่คนเก็บขวด
คนเก็บขวดเหรอ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะ หยอด น่าจะ ได้เยอะอยู่เนาะ
น่าจะเสร็จอยู่ค่ะ
เสร็จใช่ไหม โอเค
ถ้าไม่มืดก่อน ถ้ามืดก็เปิดสปอตไลท์นะคะ
โอเคได้เลย ครับวันนี้เราหยอดกัน ในเวลา 6:30 นะครับ พื้นที่ก็ งาน กว่าๆนะครับประมาณนั้น จะได้อยู่ประมาณ35แถวนะครับ35แถวก็แถวละประมาณ40ต้นนะ ที่เราจะ ปลูกกัน ก็คงจะใช้เวลาพอสมควรวันนี้กะทำให้เสร็จนะครับ กะคร่าวๆก็น่าจะสัก สองทุ่มครึ่ง ทั้งหมด 3-4 คนที่ช่วยกันนะครับ ก็เดี๋ยว จะเล่าสู่ฟังนะครับว่าเรา ลงทุนอะไรไปบ้างเนาะ สิ่งที่ลงทุนก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับ 1 กิโล 1 กิโลนี่850นะครับ แล้วก็มีปุ๋ยอีก 850 เหมือนกัน 1 กระสอบนะครับ แล้วก็จะมีสารกำจัดวัชพืชและคุมหญ้านะครับ ก็ 700 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดก็คือ 850 850 1,700 1,700 บวก 700 ก็จะเป็น 1,700 บวก 700 2,400 นะครับ งานนี้เราลงทุนไป 2,400 ดูซิว่าเราจะจบงานจะมีอะไรเหลือไหม ก็วางแผนไว้นะครับ ปุ๋ยเราก็จะใส่เมื่อให้ต้นข้าวโพดเกิดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยนะ ก็จะหยอด แล้วก็ทำการถมโคนของต้นข้าวโพดด้วยนะครับ ก็ลองดู เพราะตอนนี้มันหน้าฝนนะครับ ก็จะต้องคุมเรื่องน้ำให้ดีๆหน่อย เพราะถ้าเราไม่คุมเรื่องน้ำเนี่ย ก็คือปัญหาก็จะทำให้ต้นข้าวโพดไม่โตได้นะ และสิ่งที่จะต้องลงทุนขั้นต่อไปก็คงจะเป็นพวกชีวภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับพวกกำจัดหนอนกำจัดแมลงนะ เพราะข้าวโพดเนี่ย พวกหนอนจะชอบมากนะครับ หนอนกินใบนะ จะชอบ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการกำจัด ถ้าหากเราไม่กำจัดเนี่ย มันก็จะมันกินไม่เหลือเลยแหละครับ ก็ต้องหมั่นตรวจแปลงนะครับ ที่สำคัญคือต้องหมั่นตรวจแปลงว่ามีแมลงไหม ถ้ามีแมลงก็ต้องรีบจัดการเลยนะครับ อย่าให้เขาค้างอยู่ในแปลง เพราะถ้าค้างอยู่ในแปลงนี่มันก็จะเกิดแล้วก็ขยายพันธุ์ เพราะเรามันเป็นแหล่งอาหารชั้นดีนะครับ ก็ขณะนี้ก็ได้ไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย เกินครึ่งละ ก็เดี๋ยวผมขอทำงานช่วยเขาก่อนนะ เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนท้ายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงอย่าเพิ่งกดวางกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะสรุปเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องอะไรให้ฟัง แล้วก็ จะมีตอนต่อๆไปนะครับ ก็อันนี้เป็น EP ที่ 1 นะ EP ที่ 1 ของการทำสวนข้าวโพดเรานะครับ พื้นที่ 1 งานกว่าๆนะครับ ด้วยเมล็ดพันธุ์ 1 กิโล อันนี้ไม่รู้จะมากไปหรือเปล่า เราหยอด หลุมละ 2 เมล็ดหรือ 3 เมล็ดนะครับ ก็เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะต้องถอนออก เพราะว่ามันไม่อยากให้มันเยอะเกินไป นะครับ โอเคนะครับ ทำงานแป๊บหนึ่ง เมื่อคืนเรา ไม่ใช่สิ เมื่อวานนะครับ เราปลูกข้าวโพดกัน ก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกับพื้นที่ ประมาณ 1 งานนะครับ ปลูกระยะ ห่างแถว 70 เซนนะครับ ระยะ ห่างต้นก็อยู่ที่ ประมาณ 30 เซนนะ ก็เดี๋ยว คาดว่าน่าจะสักประมาณ 1 อาทิตย์ก็น่าจะ เห็นผล ก็เดี๋ยวมาตามติดชีวิต ชาวสวนข้าวโพดกันนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ตรงนู้นอีกนิดนึงนะครับ ตรงนู้นอีกนิดนึง ที่เรายังจะต้องปลูกอยู่ ก็เดี๋ยว หาพันธุ์ข้าวโพดกัน โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตาม ชีวิตชาวเกษตรนะ ขอบคุณครับ